สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องการติดตราฮาลาล จะให้ดูถึง การแสดงความคิดเห็นของ สองท่านนี้นะคะ เกี่ยวกับตราฮาลาล เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังค่ะ ท่านนี้ได้เขียนเอาไว้ว่านะคะ เอาเรื่องจริงนะครับ ไม่ได้แต่ง เพียงแต่ผมไม่ได้บันทึกหลักฐานไว้ เมื่อ2 ปีที่แล้ว ผมทำงานขับรถให้เจ้าของโรงงานปลากระป๋องแห่งหนึ่ง ในกระทุ่มแบน สมุทรสาคร เจ้านายบ่นเซ็งเสียดายเงินที่ต้องจ่ายให้พวกมาเฟียแขก เพื่อบังคับติดตามัน แต่เจ้านายบอกช่างเถอะไปขึ้นราคาเอาส่วนต่าง ขึ้นราคาไปจ่ายมันเราไม่เสียหาย ผมเลยบอกอ้าว แบบนี้คนซื้อก็เสียเงินเพิ่มโดยไม่ได้อะไรสิ เจ้านายบอกว่า นั่นมันเรื่องของคนซื้อมึงจะวุ่นวายอะไร ส่วนท่านนี้นะคะ เขียนเอาไว้ว่า มาตรฐานฮาลาลของมาเลเซียมีไม่ถึง10 บรรทัด แต่มาตรฐานฮาลาลแห่งชาติของกระทรวงเกษตร แขกไปเขียนไว้ ต้องร้องขอตรวจสอบมีมากกว่า 20 หน้า คือมันเขียนเอาเองเกินที่คัมภีร์บัญญัติไว้ เพื่อยึดทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ภายใต้แขกมาลายูและเครือข่าย ใครอยากจะขอใช้ก็ต้องขอให้ไปศึกษาความหมายของฮาลาลให้ดีก่อน ไปศึกษาร่างพรบฮาลาล ดูก่อนว่ามันเขียนขึ้นมาเพื่อกำราบชาวไทยพุทธหรือไม่ พระเจ้ากำหนดให้ฮารอมสามารถกินได้ไม่บาปถ้าจำเป็น แต่แขกมาลายูนี่ไปเขียนกำหนดโทษอาญาไว้ และต้องให้ข้าราชการไทยไปเป็นขี้ข้ามันด้วย บัญญัติยังไม่เอาบาป แต่นี่มันกำหนดเอาเองเกินบัญญัติเอาผิดทางอาญา ไหนว่าพระเจ้าสอนให้มีเมตตา นี่แหละค่ะ ก็คือสองความคิดเห็นของสองท่านนี้นะคะ ส่วนคลิปต่อไปนี้เป็นบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่า มีกลุ่มบุคคลที่ทำให้ชาวไทยพุทธและชาวไทยอิสลามทะเลาะกันนะคะ มาฟังว่าเขาพูดว่ายังไง
เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติบุญนาค วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 22 กันยายน 2565 ครับ เมื่อวานผมได้เห็นข่าว ชิ้นหนึ่งเป็นข่าวเล็กๆ แต่ก็ มีความเป็นห่วงเพราะเป็นเรื่องของการสร้างความแตกแยก การยุแย่ ปลุกปั่นต่างๆนานาให้คนไทยเนี่ย เกลียดชังแบ่งกลุ่มซึ่งกันและกัน ปัจจุบันนี้เรามีปัญหาเรื่องนี้มากเกินพอแล้วครับ ทั้งไอ้พวกเสื้อแดงทั้งเด็กสามกีบที่ถูกไอ้ตีปลุกปั่น มาจนถึงไอ้กลุ่มที่ใช้ชื่อว่าเป็นองค์กรชาวพุทธ ไอ้พวกนี้จะโผล่หัวออกมาเนี่ย เป็นระยะระยะ ออกมาปลุกปั่นเรียกร้องต่างๆนานาให้ผู้คนเนี่ยแบ่งแยกกันเกลียดชังกันระหว่างศาสนา เมื่อวานนี้ผมเห็นว่ามันก็ออกไปประท้วงร้านเซเว่นอีเลฟเว่น คือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารฮาลาลมากขึ้น เขาก็เลยแยกชั้นแล้วก็ติดป้ายไว้ว่าอาหารฮาลาลอยู่ตรงนี้นะไอ้พวกนี้ เดือดร้อน เพราะพวกมันไม่มีศาสนา มันก็ไปต่อว่าต่างๆนานาอ้าวทำไมติดอาหารฮาลาลแล้วทำไมไม่ติดอาหารสำหรับคนพุทธล่ะ ไอ้บ้า ผมเห็นความบ้าคลั่งมันหนักแล้วผมจึงอยากจะนำมาเรียนให้ท่าน ที่มีความสนใจได้ลองพิจารณาดูนะครับผมทราบดีครับว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีศาสนาใดๆเลยความรู้เรื่องศาสนาก็แทบจะไม่มี อันนั้นจึงอยากจะชี้ให้เห็นความเป็นจริงที่ชัดเจน ไว้ดังต่อไปนี้ครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงทุกวันนี้ คนมุสลิมในประเทศไทย ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งใดๆไม่มีการแบ่งแยกคนพุทธก็ไม่แบ่งแยก แต่บอกว่าไอ้พวกผู้ร้ายภาคใต้ผู้ร้ายภาคใต้มันคือผู้ร้ายมันไม่ใช่คนมุสลิมนะต้องรู้จักแยกแยะบ้างนะสมองนะ ผู้ร้ายก็คือผู้ร้าย อ้าวและไอ้พวกโจรที่มันอ้างว่าเป็นพุทธที่ไปปล้นชิงอะไปว่าศาสนาพุทธไม่ดีได้ไหมมันก็ไม่ใช่มันคือผู้ร้าย ตอนนี้ต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ถ่องแท้ไม่เหมาเข่งไปเรื่อยแล้วก็ถูกไอ้พวกบ้าๆบอๆพวกชั่วเนี่ยไปปลุกปั่นว่าอิสลามจะมายึดประเทศไทยแล้ว ชาวพุทธเนี่ยนะ ไม่มีใครเขาสนใจหรอกว่าใครมันจะมายึดเยอะอะไรไม่รู้ว่าข้าก็นับถือพุทธเข้าไปเรื่อยๆแต่คนไทยมันไม่รู้จักพุทธไงครับมันก็เลยโปโลเปเลว่าฉันไม่เอาไม่ได้ฉันจะต้องสละชีพเพื่อพุทธศาสนาไอ้บ้าไอ้โง่ไอ้เซ่อ ผมเนี่ยเป็นชาวพุทธผมศรัทธาผมก็ยังพยายามศึกษาอยู่ตลอดแต่ผมไม่เคยรังเกียจศาสนาอื่นตรงกันข้าม ผมมีความชื่นชม ทุกศาสนา โดยที่ ศาสนิกชนของศาสนาต่างๆนั้นเขาเป็นคนดีทั้งสิ้น แต่เนื่องจากคนไทยส่วนใหญ่มันไม่มีศาสนาเลยมันก็เป็นอย่างนี้ ท่านที่ติดตามผมชื่นชมพวกแคทอลิกผมชื่นชมพวกโปรเตสแตนต์ผมชื่นชมพวกซิกผมชื่นชมพวกฮินดูชื่นชมพวกพราหมณ์ชื่นชมมุสลิม แต่ผมนับถือพุทธศาสนา ผมไม่เคยแคร์มุสลิมในโลกมีเกิน 2,000 ล้านคน ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาใหญ่อันดับ2ในโลกรองจากศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์มีผู้นับถือประมาณ33%ศาสนาอิสลามประมาณ28%แต่อัตราการเติบโตศาสนาอิสลามเติบโตสูงกว่าและในอีกไม่กี่ปีนี้ ในโลกศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลกคือศาสนาอิสลาม ส่วนพุทธไม่ต้องพูดถึงครับเขาสำรวจมามีแค่7%และ7%นี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ของจริงด้วยก็เหมือนกับ คนไทยนี่แหละ พวกที่ไม่เคยรู้เรื่องการวิจัยก็ไปมั่วว่าโอ้คนไทยส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนา ผมเป็นนักวิจัยเพราะว่าหลักการวิจัยไปพิจารณาแล้วผมไม่เชื่อเลย ผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีศาสนา มันก็นับถือผีนับถือสางต่างๆนานาของมันไปตามเรื่องตามราวไม่ใช่ศาสนาพุทธแน่นอนที่สุดผมมั่นใจ ดังนั้นอาหารฮาลาลจึงเป็นหลักปฏิบัติที่ กระทำมาตามหลักศาสนาเขาเริ่มตั้งแต่คนที่จะฆ่าสัตว์ที่จะเอามาทำเป็นอาหารนั้นต้องเป็นคนมุสลิม การฆ่าต้องเชือด โดยไม่ทรมานให้สัตว์นั้นตายทันทีแล้วสัตว์นั้นระหว่างที่ขนส่งไปทำอาหารจะต้องไม่ปะปนกับสัตว์อื่นซึ่ง ไม่ได้ถูกฆ่าโดย วิธีการของชาวมุสลิม เมื่อเอาอาหารนั้นไปปรุง อาหารนั้นเป็นอาหารที่คนมุสลิมสามารถรับประทานได้เพราะ คนมุสลิมเนี่ยรับประทานยากเขามีข้อกำหนดเยอะแต่ตรงกันข้าม สำหรับชาวพุทธ เราไม่มีข้อห้ามอย่างนั้น อาฮาลาลเหรอกูกิน อ๋อหมูแล้วกูกิน เนื้อแล้วกูกินแก้งกวางกูกิน กินหมดทุกอย่าง เพราะไม่มีข้อห้ามแบบนี้ศาสนาเขาต่างกันข้อห้ามต่างกัน ดังนั้นไอ้ที่บ้าๆมันไปบอกว่าทำไมไม่มีป้ายติดว่าอาหารชาวพุทธมันจะบ้าเลยชาวพุทธกินได้ทั้งร้านเซเว่นนั่นแหละ แต่ชาวมุสลิมกินไม่ได้ เขากินได้เฉพาะอาหารฮาลาล แล้วจะไปติดป้ายทำซากอะไรครับ ท่านเห็นความ เลวร้ายของไอ้พวกปลุกปั่นไหมครับ ผมก็ห่วงจริงๆนะว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีความรู้อะไรเรื่องศาสนาและเรื่องอื่นๆเลยเนี่ยผมจึงต้องรีบมา ให้ข้อพิจารณาให้ท่านลองคิดดูก็แล้วกันไม่ได้มาสั่งสอนอะไรทั้งสิ้นแหละครับแต่อยากจะเรียนว่าคนไทยเราแตกแยกเกลียดชังกันมากเกินกว่าที่จะเพียงพอแล้ว อย่าไปซ้ำเติมเรื่องนี้เลย อย่าเอาศาสนามาเป็นเครื่องมือสร้างความแตกแยกเลยและบางจังหวัดที่มันบ้าๆประกาศว่าจังหวัดนี้ประกาศ เอาพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำจังหวัดเนี่ยมันเลิกบ้าเถอะครับ มันเป็นเรื่องของส่วนตัวแต่ละคนนะคนที่นับถือหรือไม่นับถือศาสนานะ ไม่จำเป็นต้องมาประกาศเขาจะนับถืออะไรก็นับถือไปแล้วบางคนบ้าถึงขนาดจะไปใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ย มันมีแต่ผลเสียไม่มีผลดีเลย เพราะแค่ใส่เข้าไปตามกฎหมายแล้วเป็นไงแล้วคนมันจะนับถือนะคนไม่นับถือมันก็ไม่นับถือ คนที่นับถืออยู่แล้วจะประกาศอะไรเขาก็นับถือไม่ได้มีผลอะไรเลยแต่มันมีผลในเชิงลบก็คือการสร้างความแตกแยก สร้างความเกลียดชังซึ่งกันและกัน เราอยู่กันอย่างสงบสุขมาเป็นพันปี